สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่าน ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ EP นี้เปิดแบ่งชวนชมโบราณนะคะ ชวนชมโบราณ ยักษ์โบราณ อ่ะฟอร์มหัวเขานะคะเขาจะเป็นหัวแบบนี้นะคะอันนี้เปิด หัวละ500ค่ะ หัวละ500ดอกจะเป็นพุ่มเป็นพวงนะคะ อันนี้ติดกำลังติด ติดดอกนะคะ ดอกเป็นพุ่มเป็นพวงเลยนะคะ ดอกสีชมพู หนึ่งลังนะคะหนึ่งลังไปได้ที่3หัวนะคะ ค่าจัดส่ง195บาทค่ะ หัวละ500ก็จะมีฟอร์มสูงนะคะ ฟอร์มสูงแล้วก็ฟอร์มเตี้ย อันนี้ก็สูงค่ะ ถ้าเป็นฟอร์มเตี้ยนะคะ ฟอร์มเตี้ยจะเป็นแบบนั้นนะคะ อันนั้นเขาจะเตี้ยกว่านะคะ ฟอร์มเตี้ยก็น่าจะประมาณ2-4มีอยู่ที่4กระถางนะคะ 4-5 กระถางแล้วก็จะมีฟอร์มสูงค่ะ อันนี้คือ ราคาเดียวหมดเลยนะคะ หัวละ500นะคะ หัวละ500ต้องการกี่ต้นนะคะ สามารถแจ้งได้นะคะ เดี๋ยวนุชคัดให้นะคะ เดี๋ยวนุชคัดให้ นี่สวยๆแบบนี้เลย
บัวรดน้ำ
สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลย อันนี้จะสูงนะคะสำหรับต้นนี้จะสูงแล้วก็เขาจะแทงออกตามกิ่งนะคะ แทงออกตามกิ่งน่าจะมีเพียงแค่ต้นนี้ต้นเดียวนะคะ อันนี้จะเป็นฟอร์มสูงค่ะ จะเป็นฟอร์มสูง สนใจกี่ต้นนะคะ ก็แจ้งได้นะคะ ถ้าไปต้นเดียวนะคะ125บาทนะคะ ถ้าเป็นฟอร์มเตี้ยนะคะ125บาท แต่ถ้าไปต้นเดียวฟอร์มสูงนะคะ สูงแบบนี้เลยอันนี้ก็จะอยู่ที่150บาทนะคะ สนใจกี่ต้นแจ้งได้นะคะ สำหรับ EP นี้ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ